เหมือนว่าเราต้องหากุญแจแต่ผมหากุญแจไม่เจอเลย แปลกมากเลยอะ กุญแจกุญแจกุญแจ กุญแจอยู่ที่ไหนเนี่ย เจ้านี้เห็นกุญแจไหม ผมรดน้ำต้นไม้อยู่ ผมจะเห็นกุญแจได้ยังไงไปหาเอาเองสิ โอเค ไหนกล่องของเล่นสิ รถซูมี่โซโลโฟน หมออีกา แล้วก็บาสเกตบอลเซ็ตของเล่น โอเค ช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็มีไก่งวงน่าจะมีเบาะแสอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคนะ แต่หนูเห็นกุญแจไหมเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวขอไปหากุญแจครับสำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย โอ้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 เอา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 ตดตด โอเค โอ้โอ้โอ้ ลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง King Game นะครับ ให้ถึง 400 subscribe นะครับ บ๊ายบาย เสียงจากเจ้าหนู โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมขอหากุญแจก่อน กุญแจ กุญแจ เฮ้ย เดี๋ยว ต้องการวาล์ว วาล์วนะ หมายถึงวาล์วนะ วาล์ว ห้องนี้ก็ได้ โอเค เราเคยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กุญแจ กุญแจ ว่าต้องการกุญแจ มาลูกโป่ง ไม่รู้ชอบไหมลูกโป่ง เอากินไก่งวงอะ ไก่งวง อร่อย อร่อย โอเค ชึบ อ๋อห้องนี้ โอเค เจอแล้ว นี่คือบันทึกนะ ผมขี้เกียจเล่น ห้องนี้ล็อกเลยก็เหลือห้องนี้ เอาห้องนี้ก็ล็อก มาล็อกไปเลยอะ เรากลับไปได้ไหม โอ้กลับไปได้แล้ว เราสามารถเอาไปตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราออกไปปุ๊บ มันก็จะปิด งั้นเรากลับไปดีกว่าเนาะ พาเจ้าหนูกลับไปด้วยดีกว่า ไม่ได้แล้ว ชึบ เจ้านิวไปไหนเนี่ย อ๋อ มาดีก่อน โอเค พวกเรากลับไปกันเถอะ ชึบ กลับไปไม่ได้ มาแล้วเจ้าหนู เก็บกู้กุญแจแล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหน ว้าว เราต้องเอาวาให้เจ้านิวหรือเปล่า แป๊บนึงนะทุกคน เนี่ย เอาหายไปแล้ว ไม่เป็นไร อยู่คนใหม่มา โอเค หนึ่ง สอง สาม ไป หมุนวาวสิ โอเค สำเร็จ นั่นไงกุญแจพระจันทร์ โอ้ มาแล้วทุกคน มา ติดตามเจ้าแมวดำ ไหนอะแมวดำ แมวดำ แมวดำ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะ หายไปไหนแล้ว
คุ้มเต็มคำ ซูชิ 4 ฟรี 4 เหลือ 89 บาทใน LINE MAN แถม
แมวดำ แมวดำ ไม่เห็นมีแมวดำเลย ไหนเนาะแมวดำ เจ้าแมวหาย ห้องนี้แบบห้องนี้ล็อก มีหนังสือ อ่ะฮะ โอ้ ตลกเลยเจ้าหนู เอาเจ้านิว อะไร ทำอะไร หาทางขึ้นไป อ๋อ บันได เออ บันได โอ๊ย หนังสือ เอาไป โอเค อะไรอะ เทียนเหรอ เทียน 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 อ๋อ นี่ เทียน หมายถึง เทียน นี่ นี่แก้ว เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ต้องการไฟฟ้า เจ้านิวมานี่ แป๊บหนึ่ง โอเคนะ ชึบ อุ้ย เจ้าหนูโยนอะไรมา ไปเลยเจ้านิว เศร้าไปเลย อะไร เทียน เราต้องทำไงอะ เอาหนังสือ อ๋อ หรือว่า แล้วเจ้านิวหนังสือ มันต้องใส่ไงเนี่ย อ่ะ ไหนลองปีนขึ้นไปดิ มันก็ปีนขึ้นไปไม่ได้